สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดอโยธยากันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุยกับ
วัดอโยธยาเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดอโยธยาหรือวัดเดิม ตามพงศาวดารเหนือเชื่อกันว่า บริเวณวัดนี้เคยเป็นพระราชวังสมัยอโยธยามาก่อน ต่อมาเมื่อกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองได้ถวายพื้นที่พระราชวังให้สร้างเป็นวัด ให้ใช้ชื่อว่า วัดเดิม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองอโยธยา เป็นวัดประจำพระราชวัง เมืองอโยธยาศรีรามเทพนคร ริมแม่น้ำป่าสัก ก่อนที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 จะทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ณ หนองสโหน เจดีย์ประธานของวัดอโยธยา มีอายุเก่าแก่กว่าเจดีย์ทั่วไปบนเกาะอยุธยา ตัวเจดีย์มีลักษณะเป็นทรงลังกาแปดเหลี่ยม ตั้งอยู่บนฐานสูงสี่เหลี่ยม ย่อมุมรูประฆังเรียว ปากแคบ ไม่ผายกว้าง องค์ระฆังกลมทำเป็นรูปปูนปั้นกลีบบัวลดหลั่นกันแปลกตากว่าเจดีย์องค์อื่นๆ และมีร่องรอยบันไดขึ้นด้านหน้าและด้านหลัง นับได้ว่าเป็นศิลปะแบบเก่าที่แท้จริง และเป็นแบบแผนเจดีย์ที่มีมาตามสายศิลปะอู่ทอง ในสมัยอยุธยาตอนต้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 แต่บางความเชื่อกล่าวว่าทั้งเจดีย์ประธานและเจดีย์บริวาร น่าจะมีอายุอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลาง ราวพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 และได้รับการบูรณะอีกครั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พงศาวดารเหนือเล่าว่า พระมหาเถรศรีศรัทธาได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์นี้ด้วย เมื่อครั้งอุทกภัยในประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2554 เจดีย์วัดอโยธยาองค์นี้ได้รับความเสียหายจากถูกน้ำขังเป็นเวลานานหลายเดือนตั้งแต่บริเวณรอบฐานรากจนถึงองค์เจดีย์ ส่วนอุโบสถได้รับการสร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์บนรากฐานเดิม ส่วนทางด้านทิศตะวันตกของวัดเป็นที่ตั้งของวิหาร ซึ่งถูกปกคลุมด้วยเนินดิน เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณ กบ อิโอบพาเที่ยว